ยอดอ้วมาก มะยม ฟังเหรอ
อืม
ลูกชีลาว นี่ ไม่กินหัว สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ส้มตำ ผัดหมี่โคราชอันนี้หนูนาไม่ได้พานะแต่ส้มตำหนูนาพาดเองเอ้ยส้มตำหนูนาตำเอง กินก็พักเอ่อมะตูมแขก เอ่อยอด ยอด มะยม ผักชีลาวมะเขือร่วมมะเขือลวกมะเขือต้มอ่ะมามาเพื่อนๆหนูนามาโคราชเด้อจ้ะ อำเภอโนนสูงเด้อบ้านบ้านขอนน้อยเด้อมาอันนี้บ้านพ่อ มามา แซ่บๆนำกันเพื่อนๆเอ้ย
เอาละครับ
ไม่มีโต๊ะ อืมอันนี้พัดมีโคราชของแท้ ลืมเอาถั่วงอกโรยมาเนาะ มะตูมแขกสดๆเลย อืม รัวๆยอดอ้วมาก กินก็พื้น เรียบง่าย กินแบบบ้านๆปูเสื่อกินเนาะ ฉีกปลาร้าเป็นตอนๆ ยอดเนี้ยอร่อย มะยม ฟังเหรอ
อืม
ตรงนี้เหรอ
อืม
อ่อนมากอ่ะ อืม ถั่วหวาน เข้ากันกึบเลยเด้อเพื่อนๆ เสียงพัดลมอาจจะดังพัดลมน้อย มะตูมแขก ถั่วต้มหวานมาก บรรยากาศถามว่าร้อนไหม ร้อนแต่อากาศดีจังหน่อยเนาะ มานอนพักผ่อนเดี๋ยวตอนเย็นไปวัดต่อเพื่อนๆ ชอบ เดี๋ยวหนูนาจะไม่เกรงใจแล้วนะ จะฉีกปลาร้าแล้ว อืม อืม ชอบ ถั่ว ผักชีลาว เหมือนแมงวีแมงวันเหรอ อันเก่าชาร์จไว้อย่างเราไม่แน่ใจอยู่ในรถนะ ผักชีลาว มะเขือต้ม
กินข้าวมาพูดอยู่
หืม
กินข้าวมาพูดเยอะสัก
ขยันซักผ้า มานี่เราต้องซัก <laughs> ก็นู่น ต้องได้นอน นอนอืดๆอยู่ กินแบบเรียบง่ายเดี๋ยวเพื่อนๆเด้อ อืม อัวมาก อืม กินได้ มันหน่อย จะได้หวาน หวานแล้วมันด้วย สัญชาตญาณเราเรากินได้ดิบๆกัน เนาะ มีปลาร้าเนี่ย
อืม
หืม มีปลากระดีด้วยนะตอน ปลากระดีอยู่ไหน
เขียวอยู่
อืมปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ปลานิล
นี่เพื่อนๆหนูนาจะฉีกปลาร้าโชว์จักบาท นี่ ไม่กินหัว จุ กินมือเถอะค่ะ ของแซ่บ กินอยู่สองเผ่า แม่หนูนานอนแล้ว ตำไปแล้วล่ะ หนูนาตำหลายโคกแล้ววันนี้ อืม ไม่ได้ใส่ไหม มาเด้อพี่น้อง สุภูสุคน กินได้ไหมมันมัน อืม นั่นต้น มะม่วงหิมพานต์
อืม
ใช่ไหม
ใช่
พักหวานจ้อยๆ อันนี้พอมันเซ็ตตัวมัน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 ก็กันอืมแต่แต่เนี่ยแบบเนี้ยอร่อยนะ
มันแห้ง เป็นโบ
หืม
เป็นหลังคา
อืม นี่แหละ ได้กินผัดหมี่โคราชของแท้ มานี่นะเขาต้องผัดหมี่ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเห็นไหม บ้านเราก็ไม่ไม่เห็นปะไม่ได้เท่า แต่ที่จริงเขา บางคนเขาก็ถือเนาะผัดหมี่ มียอด หนูนามีเห็นหน่วยด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าหน่วยมันกินได้ไหม ไม่อยากกินเม็ด อืมปลาร้า กินยัง
นะ
อืมอืม ไม่ชอบกินหัว
จะเป็นปลานิลใหญ่ๆนะ
อืมอืม
โตมาแล้วสั่งให้หน่อยอร่อย
มีอยู่
ที่โคตรอร่อยเลย
แต่มันปลาแบบหลากหลายมาก โคตรแซ่บเพื่อนๆยิ่งฉีดปลาร้าแห้งแซ่บ หนูนาตำให้เขากินหลายพวกเขาติดใจ อืม อันนี้ตำให้แฟนหนูนากิน เสียงมันดังด้วยแหละเพื่อนๆหนูนา หนูนาเลยมาถ่ายที่บ้านดีกว่า พอมาบ้านไม่ค่อยมีเวลาถ่าย อิ่มเนาะ โอเคหนูนาที่ปิดคลิปแล้วเด้อจ้ะ ปูเสือนอน เราที่ชาร์จแบตมาเราไม่อยากไว้ในรถด้วย มีสายกับ
เดินไปดิ
มีสายกับที่แบต หนูนาที่ร้านแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวจะนอนจักบาทเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้องไปช่วยเอ่อไม่ได้ไปช่วยเลย ไปฟังสวด โอเคเดี๋ยวหนูนาที่ร้านแล้วเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า